คืนนี้ ขอให้คุณฟังให้จบ เพราะบางเรื่อง ฟังไม่จบ มันจะตามกลับไปที่บ้าน เสียงเรียกจากสุสานโสเพ็นนี วัดดอน เสียงคร่ำครวญที่ไม่เคยจบ ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่ในตอนกลางคืน ขอให้ลองลดเสียงรอบข้างลง แล้วตั้งใจฟังให้ดี เพราะสถานที่ที่ผมกำลังจะเล่า ไม่ใช่ป่าลึก ไม่ใช่บ้านร้าง ไม่ใช่โรงพยาบาล abandon แต่มันคือ สุสานที่ตั้งอยู่กลางเมืองหลวง และเป็นสุสานของผู้หญิงที่ไม่มีใครอยากเอ่ยชื่อ แม้ในวันที่พวกเธอตายไปแล้วก็ตาม ในเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ใกล้ถนนใหญ่ รถวิ่งขวักไขว่ มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งชื่อว่า วัดดอน วัดที่คนส่วนใหญ่รู้จักในฐานะวัดเงียบๆ มีเมรุ มีสุสาน มีต้นไม้ใหญ่แผ่เนาคลุมทั้งพื้นที่ แต่มีพื้นที่หนึ่ง ที่แม้แต่คนในวัดยังไม่อยากเข้าใกล้ตอนกลางคืน พื้นที่นั้นถูกเรียกกันปากต่อปากว่า สุสานโสเพ็นนี ไม่มีป้ายบอก ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีใครอยากชี้ให้ดูตรงๆ แต่ถ้าคุณเดินเข้าไปลึกพอ คุณจะเห็น แผ่นปูนเก่า หลุมฝังศพเรียงกันอย่างไร้ระเบียบ หลายหลุมไม่มีชื่อ หลายหลุมมีเพียงตัวเลข บางหลุมไม่มีแม้แต่เครื่องหมายใด ๆ ย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ช่วงปลายรัชกาลที่ 5 ต้นรัชกาลที่ 6 ย่านสาทรไม่ใช่ย่านธุรกิจอย่างวันนี้ มันคือพื้นที่ท่าเรือ โรงงาน และซ่องโสเภณีจำนวนมาก ผู้หญิงจำนวนไม่น้อย ถูกขาย ถูกหลอก ถูกบังคับ เมื่อป่วย เมื่อแก่ เมื่อไม่มีเงิน พวกเธอหายไป ไม่มีญาติ ไม่มีใครรับศพ ไม่มีวัดไหนอยากรับเผา สุดท้าย วัดดอน คือที่เดียวที่รับศพพวกเธอไว้ แต่ไม่ใช่ในฐานะคนสำคัญ พวกเธอถูกฝังรวม ไม่มีชื่อ ไม่มีบทสวด ไม่มีแม้แต่โลงที่ดี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเสียงคร่ำครวญที่ไม่เคยหายไปจากสุสานแห่งนี้ เรื่องเล่าจากสัปเหร่อเก่าที่เคยทำงานในวัดดอน เขาเล่าว่า คืนหนึ่ง หลังฝังศพหญิงสาวอายุราว 20 ต้นๆ ตอนประมาณตี 2เขาได้ยินเสียง ฮึก ฮือ ฮือ เสียงร้องไห้เบาๆ เหมือนผู้หญิงพยายามกลั้นเสียง เสียงนั้นดังมาจากโซนสุสานโสเภณี เขาคิดว่าอาจเป็นหมาหรือคนเร่ร่อน แต่เสียงนั้นพูดเป็นคำ หนาว เจ็บ กลับบ้านไม่ได้ คืนนั้นเขาวิ่งออกจากวัด ไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลายปีต่อมา มีคนเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เดินอยู่แถวสุสานตอนหัวค่ำ เธอสวมชุดแดงซีด ผมยาว หน้าไม่ชัด แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ เธอไม่มีเงา ยามวัดที่เห็นบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นเดินไปหยุดที่หลุมหนึ่ง แล้วนั่งลง จากนั้นเธอก็ค่อยๆ จมลงไปในดิน หลุมนั้นคือหลุมฝังศพที่ไม่มีชื่อ ไม่มีเลข ไม่มีอะไรเลย ในช่วงประมาณปี 2540 มีกลุ่มนักศึกษานิเทศเข้าไปอัดเสียงแอมเบียนเพื่อทำสารคดี พวกเขาอัดเสียงตอนกลางคืนใกล้สุสาน ตอนฟังเทปไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอกลับมาฟังที่บ้าน มีเสียงผู้หญิงหลายเสียงพูดพร้อมกัน ช่วยด้วย เจ็บ อย่าฝังหนู หนูยังไม่ตาย ทั้งที่ตอนอัด บริเวณนั้นเงียบสนิท เทปนั้นถูกลบทิ้งในเวลาต่อมา เพราะหนึ่งในทีมฝันเห็นผู้หญิงเต็มห้องทุกคืน เป็นเดือน มีการเล่าว่า ครั้งหนึ่ง วัดต้องปรับพื้นที่ ขุดหลุมเก่าเพื่อทำทางเดิน แต่พอขุดลงไป กลับไม่พบศพ มีแต่เส้นผมยาวๆพันกันเต็มหลุม และมีกลิ่นเหมือนน้ำหอมเก่า ปนกลิ่นเลือดจางๆ หลังจากนั้น คนงานคนนั้นป่วยหนัก พูดคนเดียว แล้วร้องเรียกชื่อผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้จัก ถึงวันนี้ สุสานยังอยู่ ไม่มีการโปรโมท ไม่มีการเล่าในหนังสือท่องเที่ยว แต่คนแถวนั้นรู้ หลังเที่ยงคืน ถ้าลมพัดแรง คุณจะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงหลายคนถอนหายใจพร้อมกัน เหมือนพวกเธอยังรอ รอให้ใครสักคนเรียกชื่อ รอให้ใครสักคนยอมรับว่า พวกเธอเคยมีตัวตน ถ้าวันหนึ่งคุณผ่านวัดดอน และรู้สึกว่ามีใครมองคุณจากใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่าหันไปมองนาน เพราะบางที พวกเธออาจแค่อยากให้คุณรับรู้ว่า แม้จะตายไปแล้ว พวกเธอก็ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย